เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วตามไปไหนช่วยกันร้องคำว่าจับเร็ว ฉันคงต้องจับสักทีนะ จับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ จับยกมือขึ้นมาให้จับหรือดีนะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามแบบนั้นคนเข้าหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวไปทำร้ายใคร เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วตามไปไหน ห้ามเธอขัดขืน ฉันคงต้องจับสักทีนะเอ้า ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับหรือดีนะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะเอาจับ เต้นด้วยกันมาเต้นมา จับ จับนะ จับยกมือขึ้นมาให้จับ ได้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 หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ อยากเห็นใครเต้นกับกั้งครับขอเสียงดังๆ ขอบคุณนะน้องฟุกอีกคนหนึ่งมา Oh, ฉันขอเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วตามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนนะ ฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับหรือดีนะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะเอาจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับให้ดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah come on
Yeah.
Hey baby let's go.
โอ้ ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนจะจบเพลงเมื่อกี้ ด่าใคร
ไม่ครับ
Yeah
Come on.
ครับพี่เต้
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
มันเป็นภาษาวัยรุ่น
มันเป็นสไตล์
สไตล์
สไตล์ที่กั้งสะกด
สไตล์ <laughs> ใครที่ติดตามอินสตาแกรมของกั้งนะครับเมื่อวานสไตล์สะกดยังไงนะสะกดไปบอกเข้าไปสะกดยังไง
สอเสือต่อเต่าสระอายอยักษ์
เรียนหนังสือมาเปล่าเราอะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ยังไง
ครับผมยังไง
เมื่อกี้ซีรีเพิ่งอัพอินสตาแกรม
ว่าไง
ว่า อัพว่ายังไง
เหม็นสะกดยังไงซีรีบอกเข้าไป หอมอเอกเนาะเหม็นไง แต่ว่าลบยังลบยัง
ลบแล้ว
แอบทำลายหลักฐานซะด้วย
จริงๆแล้วสะกดว่าอะไรพี่ตั้ม
สระเอหอหีบมอม้าสระอือออ่าง
หวนเหวนเหนือ
โอ้โห
พอดีเกิดที่ลอสแองเจลิสอะโทษที อ๋อเป็นแต่ภาษาอังกฤษ
<laughs>
เอ๊ะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
นี่
แกล้งน้อง
อ่ะล้อเล่นรู้ว่าน้องพูดได้อยู่แล้ว
พูดว่า
เออ ฮะ
<laughs>
พอ
นะครับเพลงเมื่อกี้ก็เป็นเพลงของน้องกั้ง
เพลงน้องกั้งครับเชิญน้องกั้ง
ครับผม
นะครับซึ่งอยู่ในอัลบั้ม
ครับอยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love ด้วยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด
ครับ ผม ครับ
ขอฝากนิดนึง ดาวน์โหลดแล้วด้วย
ครับ
ดอกจัน 1235009 หรือว่า iTunes ครับ
ครับ ครับผมแล้วก็เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love ด้วยนะครับแล้วก็ในเพลงนี้จะมีรุ่นพี่ด้วยนะครับมีรุ่นพี่ด้วยแล้วมีโปรเจกต์ใหญ่หนึ่งโปรเจกต์นะครับคือคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราจะมีขึ้นนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วเราก็เลย ครับผม ใช่แล้วครับ
วันที่ 27 28 29 นั่นเองนะครับเดือนมิถุนายนเดือนนี้แล้วนะฮะเหลืออีกประมาณ 26 วันนะครับก็จะได้เจอคอนเสิร์ตใหญ่พวกเราแล้วแล้วก็ในอัลบั้มนั้นมี1ผลงานเพลงด้วย
ครับ ครับผม
ซึ่งพวกเรา The Star 10 และรุ่นพี่อีกทั้ง 9 รุ่นนะฮะได้ร้องด้วยกันนะครับนะมี1งานเพลงนะครับผมอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังครับรักของฉันนั่นคือเธอครับ